ครับผมชิกิดูไปดูบูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก วันนี้จะพาทุกท่าน มาพบกับเกม Super Smash Bros. Ultimate นะครับ เป็นเกมต่อสู้ นะ รวม ดารา ทางฝั่งของ Nintendo Switch นะฮะ อ่ะ เรามาเล่นกันแบบ สนุกสนานกันดีกว่า จะเล่นคนเดียวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวนะ เอาแบบ อันนี้แหละ ชื่นชอบตัวละครไหนนะฮะ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาด่านนี้เลย ด่านนี้ก่อน เลือกเพลงได้ด้วยใช่ไหม โอเค สู้กันกี่คนดี เพิ่มเอา4คนดีกว่า เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะตัวนี้ ฮีโร่จาก Dragon Quest นะครับ เป็น DLC นะฮะ ที่ผมซื้อมาก็จะมีมินมินนะฮะ จาก ARMS นะครับ สตีฟจาก Minecraft Sephiroth Final Fantasy 7 นะครับ แล้วก็ โจ๊กเกอร์ Persona 5 นะครับ มา เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น มินมินดีกว่านะครับ ตัวละครระดับไหนดี ระดับ 7 มันจะได้ไม่ยากไป นะ เลือกตัวละคร มาริโอเลย หนึ่งในนั้นต้องมีมาริโอนะครับ พิกาชูดีไหม เอามิวทูดีกว่า มิวทู อีกตัวหนึ่งเอาเป็น คาเพสแล้วกัน มา เริ่มต่อสู้กันเลย ผมก็จะเป็นมินมินนะฮะ เอ้ย ต่อสู้กันจะมั่วๆอย่างนี้นี่แหละ เฮ้ย ซัดใครต่อก่อน คนนั้นก็จะได้ แต้มไปนะครับอุ้ย ล่วง เฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ยใครได้ค้อนไว้อะ โอ้โหเราโดน มองทันกันไหมครับผมยังมองไม่ทันเลย คว้าไปเราได้ตัวช่วยมาแล้ว อืออุ้ย เฮ้ยโอ้ ล่วงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มองไม่ทัน มั่วไปหมด เกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ต้องมองให้ทันเฮ้ยบีกันโอ้โห อ้าวเราโดนไปกี่รอบด้วยเนี่ย ลวงเอง บีกันอีกแล้ว โอ้โหมิวทู ตาเราบ้างแล้ว นี่ ได้ท่าสูตรมาแล้ว โทฟี่แอซิดโอ้ยมันเอาไปแล้วจะหมดเวลาแล้วโอ้ย สรุปใครได้ที่หนึ่ง มาริโอ ชนะได้ที่หนึ่ง ส่วนเราได้ที่สามมิวทูได้ที่สี่แล้วก็คาเพสได้ที่สองนะครับ นะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมา เลือกตัวละครใหม่กันนะครับ เอาด่านก่อนนะครับ เอาด่านไหนดี เอาด่านนี้แล้วกัน Super Smash Bros. นี่แหละ เลือกตัวละครนะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้บ้าง โซนิก แล้วก็ตัวละครใหม่ก็จะเป็น King Dedede King Dedede แล้วก็เอาเป็น ลิงมา มาริโอมาแล้ว เอาเป็นฝั่งของ ใครดี ลุยจิแล้วกัน เอาลุยจิดีไหม หรือว่าจะเอาเป็นตัวอื่นเอาเป็นสเน็กจาก Metal Gear Solid แล้วกันโอเค เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันตัวละครเอาเป็น5ตัวไปเลย6ตัวดีกว่าโอเคจะได้ดูมั่วๆไปเลยนะฮะ เอาตัวไหนดีตัวไหนเพิ่มปุ๊บ อิซาเบลโอเค ใกล้ๆนี่แหละ แล้วก็เอาเป็น เจ้าหญิงพีชแล้วกันนะ ไป เตรียมสู้ได้เลยออกศึก เราจะเป็นโซนิกนะครับสู้กัน6ตัวเลยตอนนี้ 3 2 1 อุ้ย โซนิกจะบินแล้ว หมุนใช้นี่แหละง่ายดี เฮ้ยโอ้โหหมุนกันให้มั่วหมด เรายังต่อยใครไม่ได้เลย เฮ้ยล่วงไปเอง ด้วยความเร็ว บังคับไม่อยู่เฮ้ย ใครเรียกลูเกียออกมา ซัดไปแล้ว1ตัว เก็บของอุ้ยพึ่งต่อยโอ้โห เก็บของยังไม่ได้เลยอะเดี๋ยววิ่งไปเก็บอุ้ย คิงดีดี สเน็กโดน โอ้ยโอ้โหโดน เฮ้ย เอ้าเราล่วงแต่เมื่อไรเนี่ย จะยิงพีชมาแล้วปล่อยท่าสูตร อยู่ในลูกท้อเหรอ ใครตีไปนะ เฮ้ย ลูกบอล มาแล้วอุ้ยใครได้อะเฮ้ยเราได้เหรอโซนิกมาแล้วโอ้นี่ไง นี่ตีไปเลยปุ๊บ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 โอ้ย เอาเราล่วง เฮ้ย โอ้หมดเวลาก่อนพอดี วิดไปแล้ว คิงดิดิดี้เป็นฝ่ายชนะนะครับรอบนี้ เราไปอยู่อันดับ5เลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเอาแบบสู้ตัวต่อตัวดีกว่า มา เรามาสู้กันตัวต่อตัวดีกว่าแน่จริงสู้กันตัวต่อตัวดีวะ เอาฉากไหนดีเดี๋ยวขอเป็นฉากนี้แล้วกัน โปเกมอนสเตเดียมนะครับ โอเค เราก็ต้องทำการลบผู้แข่งขันก่อนนะครับ ลบให้เหลือ2คนนะฮะ ของเราก็จะใช้ เซฟิโรส พบกับ ใครดี เอาเป็น ซิมอนจากแคสเซิลเวเนียดีกว่า เกมแซ่นะฮะตัวนี้ มา ซิฟิลอสปะทะไซมอน ไซมอนหรือซีมอนก็ได้นะครับ เฮ้ยโอ้โห โดนปล่อยพลัง สายฟ้าโอ้โหโดนช็อตเป็นตัวเล็ก โอ้โห เฮ้ย อย่าพึ่งดิกระโดดติดไว้ เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาตีนี่ปิวไปเลย ลงมาดิวะ ลงมาดิ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมันได้โปเกมอนไปอะ Assist Trophy ต้องเป็นของเรากระโดดขึ้นไปรับ อุ้ย เฮ้ยมี2อันโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ล่วงเฉยเลย โหมันเรียกเพื่อนมาช่วยใช้ปืนล้มอีกโอ้ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเราได้ท่าสูตรแล้ว เจอท่าสูตรเซฟิรอสไปหน่อย ชาร์จให้เต็ม อุ้ย โอ้โห มันใช้ท่าสูตรเหมือนกัน เก็บเข้าโลงศพ โอ้โห ลบเลย เฮ้ย เราเรียกอาร์มมา เอ้าเราล่วงเหรอนะเมื่อกี้เนี่ย เอาล่วงอีกแล้วมองไม่ถนัดเลย กล้องแบบนี้ โดนอีกแล้ว ไม่ต้องบอกว่าเราแพ้ นี่ขนาดระดับ 7 นะครับ ยิงแพ้เลย ไซมอนวิน ส่วนเราก็แพ้ไป นะฮะ ตัวละครเยอะมากเลยนะครับ เราสามารถเลือกเล่นได้ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวหาด่านใหม่ ด่านนี้ดีกว่า เซด้า เราเล่นเป็น ใครดี เคอร์บี้แล้วกัน ส่วนเป็น ริว จาก Street Fighter นะครับ มาสู้กัน2 ต่อ 2 เคอร์บี้ปะทะริว 3 2 1 เคอร์บี้โกงหน่อยมันสามารถบินได้นะครับเวลาจะตก เฮ้ย บิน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 เอ้ยไม่บินน่ะ ยังอยู่อีกเหรอ โหร้อย มึงยังไม่ปิวเลยเหรอเนี่ย เราต้องใช้ตัวช่วยใช้ของ เอาแล้ว เราได้มาแล้ว โอเคมา นี่โดนท่าไม่ตาย จะรอดไปแล้วจะรอดไปแล้วเร็ว เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยมันเอาเพื่อนมาช่วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยบิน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  บิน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 ขึ้นมา ปิวไหมปิวไหม โอเคมาดูดิใครชนะ เอ้าซันเดสเท่ากันแล้วโอ้โหยังไม่ทันตั้งตัวเลยโอ้ยโดนมันปล่อยพลังมาไปเลย ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับริวชนะอีกแล้ว ทำไมเราแพ้ตลอดเลยเนี่ย เราจะมีวันไหนที่เราจะชนะกับเขาบ้างไหมเนี่ย โอเค มา เอาอีกคู่หนึ่งแล้วกันเอาด่านไหนดี เอาด่านไหนดี วีฟิต ด่านนี้แล้วกัน มีเป็นร้อยด่านเลยนะฮะ เอาตัวไหนดีเอ่ย ฮีโร่แล้วกัน ฮีโร่ปะทะกับ ลิง อิงลิงนะครับเดี๋ยวเราเลือก skin ก่อนนะครับเอาตัวไหนดี เอา สีเขียวดีกว่า แล้วตัวนี้ล่ะ ผู้ชายหรือผู้หญิงดี ใส่แว่นแล้วกัน เฮ้ยสีจะคล้ายกันเอาสีม่วงแล้วกันใส่หมวก โอเค มา สู้กัน2 ต่อ 2ระหว่างฮีโร่กับอิงลิงแห่งสปาตูนะครับมาแล้วที่2 1อุ้ยยิงอะไรมา ชาร์จพลังสายฟ้า เฮ้ย เข้ามาดิ ไปแล้วหนึ่ง
Watch the flow of my movements as I demonstrate. Feel the stretch in your side.
เฮ้ยมันยิงสีใส่อ่ะ
Now, return to your original position.
เฮ้ยมันได้ว่ะ เก็บ ป้าเฮ้ย หลบไม่ทัน155โดนไปเลย ไปไหมไปไหมไปดิ โหมันมีตัวนี้มาด้วยอ่ะ เอ้าเราก็ไปเหมือนกัน
Watch the flow of my movements as I demonstrate. Stand straight and try to keep your hips aligned with your back.
โดนไหมโดนไหมนี่มาแล้วบรรดา เหล่าฮีโร่ ออกมาเลย เกาะเพชรเจ็ดสี เห็ดเมาอ่ะเนี่ย
Now return to your original position.
ชาร์จพลังแป๊บ มาแล้วอุ้ยโอ้โห เสมอไหมเนี่ย โอ้โหนั่นไง นี่ยิงพลังแบบริวรอบเมื่อกี้นี้นะฮะโอเค ฮีโร่วิน <laughs> เราชนะไปแล้วนะฮะอ่ะโอเคเอาเป็นว่า ก็ เป็นเกมต่อสู้แบบ ตะลุมบอลนะครับ Super Smash Bros. Ultimate เครื่อง Nintendo Switch นะครับถ้าใครชื่นชอบเกมนะฮะก็จะมีให้ท่านได้เลือกซื้อนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ผมจิกิดูไปดูบุนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก ขอลาทุกท่านไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ